ใครอยากจะเปลี่ยนนิสัยครั้งสุดท้ายในชีวิต ยอมไม่ได้แล้วเว้ย ที่เราจะทำทำหยุดหยุดเลิกเลิกทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ การเปลี่ยนนิสัยมันยากตรงไหนรู้ป่ะ ยากตรงวิธีคิดที่เราจะทำมัน คีย์เด็ดของนิดหน่อยคือ การที่คุณจะไม่ต้องพยายามมันคืออะไรรู้ป่ะ การกระทำต้องบวกกับทัศนคติที่ดี วิธีคิดที่ดี mindset ที่ดี สิ่งนั้นจะกลายเป็นความอยากทำเป็นความสนุก เป็นพลังงาน แต่ถ้าการกระทำนั้น การลงมือทำอันนั้น บวกกับทัศนคติที่แย่ มันจะกลายเป็นความเหนื่อย ความพยายาม ความยากลำบาก พอมันเป็นความพยายามเมื่อไหร่ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณต้องโดนบังคับเท่านั้นคุณถึงทำ เหมือนงานของคุณไง สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะลดน้ำหนัก มันต้องไม่ใช่ทุกวันคุณมานั่งคิดว่า ฉันต้องลดน้ำหนัก ฉันถึงจะหุ่นดี ไม่คุณต้องหา ถ้าเป็นมือใหม่นะ คุณต้องหาอะไรไปแซม ฉันไม่ได้ออกกำลังกาย ฉันไปฟังเพลง หรือมีอะไรใหม่ๆที่เราชอบดูเดี๋ยวจะไปดูคนนี้ นี่เนี่ยจะเก็บมันไว้ เดี๋ยวไปดูตอนออกกำลังกาย คือพยายามหาความชอบอะแทรกเข้าไปกับการสร้างนิสัย นี่คือกฎของการสร้างวินัย ในฉบับนิดหน่อยนะ คุณจะมีวินัยได้ ก็ต่อเมื่อคุณกล้าหาญที่จะทำในวันที่ยังไม่มีผลลัพธ์อะไรเลย คนสำเร็จคือคนที่ลงมือทำแม้วันนั้นยังไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย เป็นลูกศิษย์โอลิมปิกไลฟ์ไม่ต้องห่วงเรื่องออกกำลังกายนะ นี่หน่อยมีไฟล์ให้เลย มีบอกเลยว่าคุณไปดูอันไหนอันไหนอันไหน คัดเลือกมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องไปหาเสิร์ฟให้ทุกอย่างทำตามอย่างเดียวแค่ดูว่าวันนี้ครูให้ทำอะไรทำอันไหนจบมีแค่นี้ปิกไลฟ์เจอกันนิดหน่อยจัดตารางให้รายบุคคลนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอทุกคนที่จะได้ส่งการบ้าน มันจะมันมากแน่ๆ เพราะนิดหน่อยแบบโคตรจะมีพลัง ถึงแม้มันจะแบบโหหนักหน่อย โหดหน่อยแต่มันก็แค่สามเดือนอะถ้าจะเอาจริงถ้าจะแบบโหลุยเต็มที่สามเดือนเอาไหม